นี่คือหนึ่งในสวรรค์บนดินในประเทศไทยที่รอคุณไปสัมผัส น้ำตกที่ครองตำแหน่งสวยที่สุดในประเทศไทย และใหญ่เป็นอันดับ 6 ของเอเชีย สายน้ำที่ไหลลินลงมาจากหน้าผาสูงชันมากกว่า 300 เมตร ท่ามกลางป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ อากาศบริสุทธิ์ที่สามารถหายใจได้อย่างเต็มปอด และนี่ก็คือทีลอซู น้ำตกที่สวยและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ หลังจากที่เรากลับจากทริป มูละอิที่ฝั่งของพม่า แล้วก็เมื่อคืนเรานอนพักที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ ก่อนจะนอนเนี่ยก็คิดเล่นๆว่าเฮ้ย เราขับรถมาตั้งไกล 700-800 กิโลเมตร ถ้าการจะเที่ยวแค่ 2 วัน 1 คืนที่มูละอิเนี่ย มันก็ดูจะแบบว่า เรียกว่าไงดี เสียเวลาไหม ขับรถมาตั้งไกลแล้ว 700-800 กิโลเมตร ก็เลยคิดว่าเราหาที่เที่ยวที่ใกล้ๆนี้ไหม แล้วไปอีกสักที่หนึ่งแล้วค่อยกลับบ้าน ผมไปเจอ ที่เที่ยวที่หนึ่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือ น้ำตกที่เขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นอันดับ 6 ในภูมิภาคเอเชียของเรา นั่นก็คือน้ำตกทีลอซู ซึ่งระยะทางจากอำเภอพบพระไปทีลอซูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 150 กิโลเมตร ก็เลย เช็คระยะเวลามันอยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมง ซึ่งผมก็ค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันว่าทำไม 150 กิโลเมตรเนี่ยมันใช้เวลาตั้ง 4 ชั่วโมง ยิ่งทำให้เกิดความสงสัยว่าถนนเส้นนี้มันมีอะไรหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าโอเค วันนี้เราตื่นเช้ากันหน่อยจากเดิมที่ว่าอยากจะพักผ่อนเต็มที่ แต่ก็ตื่นเช้านิดนึงเพื่อที่จะออกไป ที่อุ้มผาง ซึ่งเป็นที่ตั้งของน้ำตกทีลอซู แล้วไปดูกันว่าน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั้นจะสวยงามแค่ไหน แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันยังอลังการหรือเปล่านะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งแล้วมันเลยหน้าฝนมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ก็ไปดูหน่อยแล้วกัน ความสวยงามนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันก่อน แล้วก็ไปเจอกันที่นู่นเลย หรือระหว่างทางถ้ามีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งไปกันครับ ใกล้ถึงแล้วครับก็เกินครึ่งทางแล้ว ตอนนี้เพิ่งเลี้ยวออกจากถนนเส้น 1090 มาเส้น 1167 ข้ามน่าจะข้ามแม่น้ำแควใหญ่มาเมื่อกี้ แล้วก็มองเห็นเซเว่นอยู่ข้างทางก็เลยแวะกินข้าวกันก่อน ระยะทางจากเนี้ยจาก GPS เขาบอกว่าประมาณ 40 กิโลเมตรจะถึง แต่เรายังไม่รู้นะยังไม่เห็นแบบจุดที่เกี่ยวข้องกับอุทยาน อันนี้มันน่าจะอำเภออุ้มผางแล้วไหม
อุ้มผางแล้วป้ายตรงนั้นผู้พิชิตอุ้มผาง
จริงเหรอ
อืม
ผู้พิชิตอุ้มผางเลยเหรอ อาหารมาแล้วก๋วยเตี๋ยว โอเค เดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อก๋วยเตี๋ยวน่ากินมาก เมื่อกี้สอบถามคุณป้านะครับ ป้าที่เขาเป็นเจ้าของร้านกับข้าวว่า จากที่เนี้ยไปน้ำตกเนี่ยอีกไกลหรือเปล่า ป้าเขาบอกว่าอีกประมาณ 50 กิโลเลยนะ แล้วป้าเขาก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อของจากที่นี่ไปเลย เพราะว่าจากเนี้ยแบบอาจจะไม่มีร้านค้าให้ซื้อของให้ซื้อข้าวแล้ว จะมีก็เป็นพวกมาม่าพวกอะไรเงี้ย มีขายอยู่ข้างในแต่ไหนๆเราก็จอดเซเว่นละเดี๋ยวเราก็จะคงซื้อของจากที่นี่แหละเข้าไปเลยเดินเรื่องเอกสารสำหรับเข้าน้ำตกมาแล้วนะครับสำหรับเอกสารที่จะเข้าน้ำตกทีลอซูเนี่ยเราต้องกรอกเอกสารนะเพื่อนำยานพาหนะเข้าแล้วก็รวมถึงเสียค่าธรรมเนียมการเข้าอุทยาน เดี๋ยวเราต้องเอาเอกสารเนี่ยไปยื่นด่านคัดกรองอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปโซนข้างในของน้ำตกแล้วก็ขออนุญาตนำรถเข้าด้วยถามเจ้าหน้าที่เมื่อกี้บอกว่าสามารถค้างคืนได้ไหมสามารถกางเต็นท์ค้างคืนได้โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเดี๋ยวจากนี้ก็น่าจะประมาณ30
อืม
กิโลไหมคิดว่านะ
26.5 กิโลครับ
26.5 กิโลไม่ไกลไม่ไกลประมาณไม่เกิน30 โลโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับ หลังจากที่เราขับรถกันเข้ามาได้ประมาณครึ่งทางเราก็จะเจอกับหน่วยพิทักษ์ ป่าผาเลือดนะครับ ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่ ขึ้นจากเรือยางนะครับสำหรับเส้นทางที่ ล่องเรือยางเข้ามาจาก ตัวอำเภออุ้มผาง แล้วก็ ใครที่นั่งเรือมาตรงนี้ก็จะต้องนั่งรถโฟร์วีลต่อเข้าไปอีกเพื่อที่จะเข้าไปน้ำตก ก็จุดนี้เป็น น่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่เราสามารถ ซื้อของแล้วก็ของกินได้แล้ว ตรงนี้มี ซุ้มน่าจะเป็นซุ้มสวัสดิการก็จะมีพวกขนมมาม่าครับอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะสามารถกางเต็นท์ พักผ่อนได้ค้างแรมได้ กว้างขวางครับตรงนี้ แล้วก็มีต้นไม้ร่มรื่นเลยทีเดียว มีลานจอดรถ มีจุดรับเรือ มีห้องน้ำให้เข้าด้วย ใครเข้ามาก็แวะทำธุระส่วนตัวตรงนี้ได้ก่อนที่จะ เข้าไปสู่น้ำตกทีลอซู ตอนนี้เราเข้ามาถึงจุดจอดรถของน้ำตกทีลอซูแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา บ่ายโมง 20 นาทีเดี๋ยวเราจะเดินไปสอบถามเจ้าหน้าที่ดูว่า ตอนนี้ถ้าเดินเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ จากข้อมูลเนี่ย เขาบอกว่าเดิน จากจุดจอดรถเข้าไปถึงน้ำตกเนี่ยประมาณ 1.5 กิโลเมตร ซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาทีไม่เกินนี้ แต่เดี๋ยวลองเดินไปถามเจ้าหน้าที่ดูก่อนว่า เดินไปทางไหนและใช้เวลาเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเรานั่งพักกินกาแฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะ เดินขึ้นไปน้ำตก เพราะว่าพี่เขาบอกว่าน้ำตกเนี่ยตอนนี้ยังพอมีให้เห็นอยู่ แต่ถ้ามาเดือนที่แล้วอ่ะจะสวยกว่านี้ เรามาช้าไปนิดนึง แต่ก็ยังว่าแหละเรา มันก็ไม่ได้อยู่ในแพลนหลักของเรา ก็ แวะมาดูก่อน ไม่เสียเที่ยว ถ้าอยากมาดู สวยๆ ก็แน่นอนว่าต้องเป็นเดือนประมาณพฤศจิกา ธันวาประมาณนี้ หลังจากที่ชิมกาแฟที่ เป็นเมล็ดกาแฟพื้นถิ่นเรียบร้อยแล้ว สดชื่นมากเมื่อกี้เป็น ผมสั่งเป็นแบบไลท์อเมริกาโน่ไป ก็อร่อยครับ สดชื่น เดี๋ยวเรา เดินเท้าเข้าไปชมน้ำตกกันต่อ ระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตร จากจุดจอดรถเนี่ยครับ เดินเข้าไปน้ำตก จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง คิดว่านะ 1.5 กิโลเมตร เพราะ ดูจากเส้นทางเดินเท้าแล้วเดินง่าย เดินง่าย ก็เป็นธรรมเนียมของอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ปลอด ถุงพลาสติก ก็เอาอะไรเข้ามา ก็ออกไปด้วย ธรรมชาติจะได้อยู่กับเราไปนานๆ นี่ครับเส้นทาง สำหรับการเดินไปน้ำตก มีร่มไม้ตลอดทางเลย แต่ตอนนี้มันหน้าแล้งแล้ว ก็ <laughs> ใบไม้ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็มีแดดบ้าง แต่ก็ยังถือว่าอากาศค่อนข้าง เย็นสบายอยู่ไม่ได้ร้อน ทางก็เดินง่ายๆ สบายๆ เป็นทางดินนะช่วงแรกอะ เป็นทางดิน แต่ก็ดู สะอาดสะอ้านดี ยกเว้นใบไม้ที่มันหล่นลงมาใหม่ๆเนี่ย ไปเดี๋ยวเราลอง เดินกันต่อ หลังจากถึงทางเข้านะครับ เราก็จะมาเจอป้ายข้อห้ามต่างๆในการเข้าชมน้ำตก ที่นี่ก็คือไม่ให้อาหารสัตว์ป่านะครับ ไม่ให้ล่าสัตว์ ไม่ตัดต้นไม้ ไม่ทิ้งขยะ และก็ไม่ส่งเสียงดัง ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปในเขตป่านะครับ ห้ามเก็บสิ่งของในธรรมชาติออกมา และไม่เล่นการพนัน โอเค ก็ตรงนี้ก็จะเป็น คร่าวๆ เรื่องราวคร่าวๆของน้ำตกทีลอซู คือก่อนเข้าไปเนี่ยก็ลองมาอ่านดูได้ว่าความเป็นมาของน้ำตกทีลอซูเนี่ยเป็นยังไง สำหรับน้ำตกทีลอซูนี่คือน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ทีลอซูแปลว่าน้ำตกดำ ตามความหมายของชาวกะเหรี่ยงนะครับ ทีลอซู ความกว้างของน้ำตกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500 เมตรในช่วงที่กว้างที่สุด แล้วก็มีความสูงประมาณ 300 เมตร โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้ น้ำตกจะเป็นยังไงบ้าง ระยะทางเดินจากตรงเนี้ย 1.5 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณเดิน 30 นาที เวลาเปิดทำการนี่ก็คือเข้าได้ตั้งแต่ 7 โมงถึง 5 โมงเย็น ก็คือทางหลัง 5 โมงเย็นเนี่ยเขาก็จะ ไม่เปิดให้เข้าแล้วสำหรับพื้นที่น้ำตก หลังจากผ่านซุ้มมาครับ จะเป็นทางคอนกรีตเดินสบายๆเลย <laughs> ผมว่าเหมาะกับทุกวัยครับ มาเที่ยวได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนสูงอายุผมว่ามาได้ ทางเดินเดินสบายเลย นี่ ตรงนี้เขาก็มีป้ายบอกว่าอีก 1.5 กิโลเมตร ถึงน้ำตก หลังจากที่เราเดินมาสักพักนะครับ ประมาณ 400 เมตร เราจะถึงจุดนั่งพัก นี่ก็คือตรงนี้ สามารถนั่งพักเหนื่อยได้ แต่คนเท่ๆอย่างเรา จะหยุดพักให้มันเสียเวลาทำไม เราต้องไปต่อ ไป เดินทางกันต่อ ตลอดเส้นทางที่เดินมาเนี่ยไม่ค่อยเจอนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะอาจจะเป็นช่วง low season ของน้ำตก คนน้อยมาก นักท่องเที่ยวน้อยมาก ส่วนทางเดินนี่ก็เป็นคอนกรีตตลอดทางเลย เดินสบายสบาย ไม่ร้อนด้วย เพราะว่ามีต้นไผ่ปกคลุมตลอดเส้นทาง ต้นไม้ส่วนใหญ่เป็นต้นไผ่หมดเลย ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกต้นไผ่อะไร เพราะว่ามันต้นใหญ่มาก <coughs> แล้วก็ปกคลุม เส้นทางเดินตลอดเลย ทำให้ไม่เหนื่อยมาก และตอนนี้เราเดินมาถึง 500 เมตรแล้ว อีก 1 กิโลเมตรเราก็จะถึงน้ำตก ไปกันต่อ เนื่องจากเส้นทางมันเดินไม่ยากนะครับ ก็เลยทำให้เรา เดินได้ค่อนข้างเร็ว แป๊บเดียวเอง เมื่อกี้เราออกมาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้บ่ายโมงห้าสิบ เราใช้เวลาเดินประมาณ 20 นาที 20 นาทีได้ประมาณ 500 เมตร อันนี้ทั้งเดินทั้งถ่ายนะ แต่ถ้ามาเที่ยวจริงๆอ่ะ เราจะใช้เวลาเดินน้อยกว่านี้ ผมว่า 10-15 นาทีสามารถเดินได้ละ 500 เมตร โอเค เดี๋ยวไปกันต่อ หลังจากที่เดินมาประมาณ 800 เมตรนะครับ เราก็จะเจอกับ จุดน้ำตกจุดแรก จุดน้ำตกจุดแรก อันเนี้ยเป็นน้ำตกที่ยังไม่ได้ ใหญ่นะ เป็นน้ำตกเล็กๆ น้ำค่อนข้างใสนะครับ อาจจะด้วยเนื่องว่าจากตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งแล้ว น้ำมันไม่มีน้ำจากบนเขามาเติม ในสายน้ำตก ก็เลยทำให้น้ำใส แต่ก็ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นจุดอันตราย ห้ามลงเล่นน้ำ ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินเสียงน้ำตกหรือเปล่า ค่อนข้างสวยงามครับ น้ำตกตรงนี้แม้ว่าจะเป็นน้ำตกเล็กๆก็แต่ก็สวย โอเค เดี๋ยวเราจะเดินต่อเพื่อไปดูน้ำตก ทีลอซู ซึ่งเป็นน้ำตก อันใหญ่ ไปกันต่อ เหมือนจะถึงแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าได้ยินเสียงน้ำตกชัดมากตรงเนี้ย แล้วข้างหน้าเหมือนจะเห็นน้ำตกแล้วด้วย เดี๋ยวไปดูกันข้างล่าง เสียงน้ำตกดังมาก ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวเราลงไปดูกัน
น้ำก็ยังเยอะอยู่นะ
นี่ เฮ้ย สวยนะ น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มาช่วงนี้ แต่ก็ยังถือว่ายังสวยอยู่ นี่เลย จริงๆตรงเนี้ยถ้าเรามาหน้าฝนนะ เขาบอกว่า น้ำตกเนี่ยจะแผ่กว้างได้ประมาณ 500 เมตรเลยนะ ความสูงของน้ำตกเนี่ยประมาณ 300 เมตร จากยอดถึงพื้น แต่ก็ยังถือว่าสวยแหละน้ำตก ก็สมคำล่ำลือครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตรงนี้เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย แล้วก็เป็นน้ำตก ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 6 ของ เอเชีย ความสูงและความกว้างนี่ก็ อลังการสมชื่อ แต่ถ้ามารอบนี้ก็คงจะ ความสวยก็คงไม่เท่าไหร่ เพราะว่าน้ำมันก็ลดน้อยลงกว่าหน้าฝนแล้ว แต่ข้อดีก็คือถ้ามาหน้านี้ก็คือเราจะได้เห็นน้ำที่มันใสสะอาดกว่าในหน้าฝน เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยมันก็จะมีน้ำที่มันไหลมาจากหน้าดินเยอะกว่า ทำให้น้ำเป็นสีแดง ส่วนตอนนี้น้ำก็จะเป็นออกสีขาวหน่อย เพราะว่าน้ำมี ความใสมากกว่านั่นเอง
สำหรับน้ำตกทีลอซูนั้นตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ห่างจากอำเภอแม่สอดประมาณ 210 กิโลเมตร โดยน้ำตกทีลอซูนั้นมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน จากหลักฐานทางโบราณคดีพบว่าพื้นที่บริเวณน้ำตกทีลอซูนั้นมีมนุษย์อาศัยอยู่ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยสันนิษฐานว่ามนุษย์กลุ่มแรกที่อาศัยอยู่บริเวณนี้น่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ชื่อทีลอซู ซึ่งคำว่าทีลอซูนั้นก็มาจากภาษากะเหรี่ยง โดยคำว่าทีแปลว่าน้ำ ลอหรือหล่อแปลว่าไหล และคำว่าซูแปลว่าดำ รวมกันแปลว่าน้ำตกที่ไหลมาจากภูเขาสีดำ น้ำตกทีลอซูเป็นที่รู้จักกับคนภายนอกครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2530 จากการสำรวจของคณะเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง จากนั้นตัวน้ำตกเริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากขึ้น และเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดตากจนถึงปัจจุบัน
หลังจากที่เรามาถึงทีลอซูนะ ตรงจุดใหญ่อะเขาไม่ให้เล่นน้ำนะครับทุกคนแต่ เหนือขึ้นมานิดนึงอะมันจะมีจุดสำหรับลงเล่นน้ำ ก็จะเป็นแอ่ง เป็นชั้นๆ น้ำก็ค่อนข้างใสนะน่าเล่นเลยทีเดียวแต่วันนี้เราไม่ได้เล่นเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดก็เดี๋ยวพามาดูว่ามันมีจุดเล่นน้ำ ใครที่มาก็อาจจะเตรียมชุดมาสำหรับเล่นน้ำก็ได้ น้ำนี่ เย็นมาก คือน้ำน่าเล่นน้ำใสมาก โอเคเดี๋ยวเราพามาดูแค่นี้แหละสำหรับน้ำตกทีลอซูเดี๋ยวเราต้องเดินกลับที่พักก่อนเพราะว่ามีภารกิจที่ต้องทำต่อแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นแล้วกันไปกันครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ออกมาใช้เวลาประมาณ20นาทีเป๊ะเลย เราออกมาตอนบ่ายสอง บ่ายสองยี่สิบเก้า ออกมาถึงเนี่ยบ่าย 2:49ใช้เวลา20นาทีเป๊ะเลยเดินสบายๆเหมือนเดินสวนหลังบ้าน ตอนนี้ กำลังจะบ่าย 3เดี๋ยวเราจะไปหาที่ กางเต็นท์สำหรับ พักแรมกันในคืนนี้ เดี๋ยวคิดอยู่ว่าอาจจะ กางเต็นท์หลังกระบะหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมากางเต็นท์ใกล้ๆห้องน้ำเพราะว่าตรงเนี้ย อาจจะสะดวกสำหรับคนที่เข้าห้องน้ำบ่อยในช่วงเวลากลางคืน
ใครอ่ะ
ฮะ
ใครอ่ะ
ไม่ก็พูดถึงไงก็อาจจะแนะนำคนอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอ่ะเข้าห้องน้ำบ่อยหรือว่า
อ๋อ
ไม่อยากเดินไกลเวลาเข้าห้องน้ำก็ มากางแถวๆห้องน้ำได้เพราะว่าตรงเนี้ย จุดกางเต็นท์เยอะมากกว้างมากสะดวกสบาย โอเคเดี๋ยวเราไป หา น้ำเย็นๆกินแล้วก็หาที่กางเต็นท์กันสำหรับพักแรมคืนนี้ไปกันครับ เอาอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวแล้วกันครับ
น้ำผึ้งมะนาวอันนี้เป็น
ครับผม
signature นะครับ
จริงเหรอครับมันเป็นยังไงครับ <chuckles>
เป็น signature น้ำผึ้งมะนาวนี่นะ
อ๋อ
ถ้าร้อนก็แก้วละ 80ถ้าเย็นก็แก้วละ100
อ๋อ อ๋อเอาเป็นเย็นแล้วกันครับครับผม
เอาเป็นเย็นนะได้ครับ
นี่นะครับนี่เป็น กาแฟ เป็นการดริปลม
กาแฟดริปลม
เขาบอกว่าเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับเป็นออกช่องโทรทัศน์มาแล้วหลายช่อง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า <chuckles> วิธีทำเป็นยังไง <chuckles>
เดี๋ยวผมจะดริปให้ดู
ได้เลยครับ ทำมานานหรือยังครับเนี่ยเครื่องเนี้ย
ผมทำเมื่อปี64แล้วก็ มาออกทีวีปี 65แล้วประเดี๋ยวปี66ทำขายไปหลายเครื่อง
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นของดอยมูซือเขาจะหอม
ครับ
ที่เขาสูงอันนี้ก็ปลูกแถวอุ้มผางนี่แหละครับ
อืม
ของผมก็ปลูก2ตัวเนี้ยแต่มันใช้ไม่พอ
อ๋อ <chuckles>
ครับผม
นี่เดี๋ยวเราจะได้ลองทำดู
เดี๋ยวผมจะถื อกล้องให้แล้วปั๊มลงไปแบบปั๊มแบบไม่ต้องรีบอะครับ
<chuckles> อันนี้ปั๊มเลยเหรอครับ อย่างนี้นะครับ
แล้วก็เอาขึ้นให้สุดแล้วก็ปั๊มให้สุดเห็นไหมมันออกครับ
อ๋อนี่ออกมาแล้ว
มันไม่ใช่ยากนะครับคือเรียนนาทีเดียวทำได้เลย เรียน10นาทีทำได้เลยเรียน10วิทำได้เลย
แล้ว เราต้องปั๊มกี่รอบครับเนี่ย
ปั๊มจนหมดนะฮะ
ปั๊มจนไม่มี
ครับผม
อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
โอเค
เอาวาระสุดท้ายมันละลมออกป๊บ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 เลย
อ๋อ <chuckles> อ๋อ
<laughs> นี่ครับโอเค
นี่นะครับเมื่อกี้เราลองปั๊มดูแล้วเอ้ยใช้งานไม่ยากนะใช้งานง่ายเลย
โอเค <laughs> ใช้งานง่ายครับ
ใช่แล้วมันไม่ต้องรอต้มน้ำให้มันแบบ
มันไม่ต้อง
ไม่ต้องรอไอน้ำ นี่เดี๋ยวเราจะได้ลองชิมดูแล้วกาแฟดริปลม
ครับลง
เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
แล้วก็เป็นคั่วกลางด้วยนี่นะจะไม่เข้มเท่าไหร่
ครับ นี่เราได้มาแล้วกาแฟ ก็อร่อยครับคือแบบ กลมกล่อม รสชาติก็เป็นรสชาติคั่วกลางแต่ก็ยังได้กลิ่นกาแฟที่แบบเต็มๆอยู่ อร่อยอร่อยลองดูเป็นการ DIY เครื่องดริปกาแฟ จาก ชาวบ้าน โอเค เราเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว station ต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะไป กินข้าวกลางวันที่จังหวัดตากซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ พี่ชายที่ผมรู้จักนี่แหละ เขาเปิดร้านที่นั่นกัน เดี๋ยวเราไปดู ไปอุดหนุนเขาหน่อย โอเค เดี๋ยวเอาเป้ขึ้นรถ แล้วเราก็ออกเดินทาง กลับบ้านกัน ก็ทริปนี้โดยรวม มันก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ที่เราไปมูระอีมา แล้วก็พักที่อำเภอพบพระ แล้วก็มาต่อที่ทีลอซูต่อ สำหรับที่ทีลอซูนี่ก็น้ำตกในช่วงนี้มันก็ไม่เยอะนะ แต่ก็ยังมีน้ำให้ได้ดูในช่วงเกือบจะปลายเดือนมกราแล้ว แต่ถ้าจะเล่นน้ำอ่ะ หน้านี้เหมาะ เพราะว่าน้ำมันไม่ได้เยอะจนเกินไป แล้วก็ น้ำมันใสด้วย ส่วนใครที่อยากมาเจอน้ำตกที่แบบอลังการ ก็ขอแนะนำว่าจะเป็นช่วง ตุลาพฤศจิกา ที่พี่ ร้านกาแฟแล้วก็เจ้าหน้าที่แนะนำก็คือช่วงเดือนพฤศจิกาถึงคาบเกี่ยวเดือนธันวาคมจะสวยที่สุด ก็ใครจะตามรอยก็ตามมาได้ แต่ รถที่จะเข้ามาเนี่ยก็แนะนำว่าเป็น ขับเคลื่อน4ล้อดีที่สุด แล้วก็มีประสบการณ์ในการขับรถในทางออฟโรดนิดนึง ไม่ได้ยากมาก แต่ก็ต้องใช้ ประสบการณ์นิดนึง สำหรับในคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ในทริปต่อไปเราจะไป ตะลุยจุดเล็กๆที่ไหนของโลกใบนี้ ติดตามชมกันต่อ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เธอปิดหน้าต่างแล้วเธอเปิดแอร์ ตอน แล้วคือฉันกำลังจะรีวิวว่าแบบเฮ้ยธรรมชาติดีมาก คือมันเย็นแบบเย็นฉ่ำ
นี่อะไรดูดิข้างนอก ร้อนตับแตก